หวานสุดๆ หมากขอบคุณว่าที่ภรรยาคิมเบอร์ลี่ กลางเวทีรางวัลโทรทัศน์ทองคำ หลังประกาศข่าวดีเป็นที่เรียบร้อยกับความรักสุกงอมเข้าสู่ปีที่ สิบ สำหรับพระเอกหนุ่มหมากปริญและนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ งานนี้เรียกว่าที่ภรรยาได้เต็มปากแล้ว ล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ที่ห้องแกลเลอรี่หอศิลป์แห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรมและมีการรับชมทาง พี พี ที วี สามสิบหก ในเวลา ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น วันเดียวกัน ในงานประกาศผลรางวัลโทรทัศน์ทองคำ ครั้งที่ สามสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยหนึ่งในผู้ที่ได้รับรางวัลในปีนี้นั่นก็คือพระเอกหนุ่มหมากปริญ ในรางวัลดารานำชายดีเด่นจากละครเรื่องเกมล่าทรชนงานนี้หนุ่มหมากได้กล่าวขอบคุณทีมงานนักแสดงและผู้จัดละคร นกฉัตรชัยและว่าที่ภรรยาอย่างสาวคิมเบอร์ลี่ด้วย ตื่นเต้นมากขอบคุณมากครับสำหรับรางวัลโทรทัศน์ทองคำ รางวัลนี้ผมคงไม่ได้มาถ้าไม่ได้มีทีมงานที่เป้าหมายเหมือนกัน ก็คือทำละครที่ดีด้วยความตั้งใจจริงๆ ขอบคุณทีมงานนักแสดงขอบคุณพี่ชายพี่นกฉัตรชัยของผมเอง ก็อยู่ในช่วงชีวิตของผมเองนานเหมือนกัน มีเรื่องเล่าหลายเรื่องเลย มีทั้งเล่าได้เล่าไม่ได้ เขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าถ้าไม่มีเขาวันนั้นก็คงไม่มีผมชื่อหมากปริญในวันนี้ ก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณนักแสดงร่วม ขอบคุณว่าที่ภรรยาผมด้วยที่ช่วยต่อบทให้ผมทุกวัน บอกเลยว่าหวานหนักมาก ทางช่องของเราขอแสดงความยินดีล่วงหน้าในทุกๆเรื่องด้วยนะคะ รวมถึงรางวัลในครั้งนี้ด้วยจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ